สวัสดีครับ ผม ACHILL Channel นะครับ ACHILL Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเที่ยว พาพี่น้องชมสิ่งสำคัญในวัด วิเชียรบำรุง หรือวัดท่าน้ำ ของเรานะครับ วัดท่าน้ำตั้งอยู่ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์เลยครับ ก็ตามผมไปชมกันเลยนะครับ ว่าวัดท่าน้ำมีอะไรสำคัญบ้างครับ ดูกันเลยนะครับ ตามผมไปเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูกันนะครับว่าวัดมาดูแผนผังของวัดท่าน้ำนะครับ ว่าวัดท่าน้ำ มีอะไรสำคัญบ้างนะครับ ไปตามผมไปดูเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ดูแผนที่ก่อนนะครับ หนึ่ง ที่สำคัญของวัดนี้นะครับคือ หลวงพ่อเหลือนะครับ อยู่ประธานอุโบสถหลังเก่า วิหารเจ้าแม่กวนอิมนะครับ สำนักงานเจ้าอาวาส วัดวิเชียรบำรุงหรือวัดท่าน้ำนะครับ กุฏิพระจันทร์ลอยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคลิปที่แล้วที่ผมพาพี่น้องชมไปแล้วนะครับ พระพุทธสายญาติวิเชียร รัตนมิ่งมงคลนะครับ อีกที่หนึ่งก็คือพระบรมอนุสาวรีย์พระสามกษัตริย์นะครับ พระนเรศวรพระเอกาทศรส เจ้าแม่สุพรรณกัลยานะครับ ทางเข้าอีกด้านหนึ่งก็คือ ประตูทางเข้าของวัดวิเชียรบำรุงหรือวัดท่าน้ำนะครับ ที่หนึ่งที่ผมพาไปชมมาแล้วนะครับ คือ เรือขุดเรือโบราณนะครับ แล้วถัดมาก็จะเป็น สระน้ำวังมัจฉานะครับ อุโบสถหลังใหม่ ก็ผมตามผมเข้าไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมจะพาไปดูประตูทางเข้าของวัดวิเชียรบำรุง หรือวัดท่าน้ำนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ประตูทางเข้าวัดวิเชียรบำรุง หรือวัดท่าน้ำนะครับ วัดท่าน้ำเมื่อก่อน ในอดีตนะครับ ตั้งอยู่ติดแม่น้ำป่าสัก ชาวบ้านเลยเรียกวัดท่าน้ำเป็น แม่น้ำป่าสักนะครับ น้ำท่วมเลยย้ายวัดมาอยู่ที่นี่จนถึงปัจจุบัน เปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดวิเชียรบำรุง อยู่ท่าน้ำ ท่าลงเรือ อยู่ ติดแม่น้ำป่าสักนะครับ นี่คือซุ้มทางเข้า วัดวิเชียรบำรุงหรือวัดท่าน้ำบ้านเรานะครับ เป็นอีกหนึ่งวัดที่สำคัญของ ชาวอำเภอวิเชียร เมื่อก่อน ตำบล ที่นี่ชื่อว่าตำบลท่าโรง เมื่อก่อนชื่อตำบลท่าลงนะครับเป็นที่ลงเรือ แล้วชาวบ้านเรียกเพี้ยนกันมาเลยกลายเป็น ชื่อตำบลท่าลงในปัจจุบันนะครับอีกที่หนึ่งผม ตามผมไปดูเลยนะครับว่าผมจะพาไปท่านไปดูจุดไหนจุดที่สองนะครับตอนนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาดู นี่คือรูปปั้นของ อดีตเจ้าอาวาสวัดวิเชียรบำรุง หลวงปู่เรืองพรหมโชโตหรือพระครูวิ ธานพัชรกิจอดีตเจ้าอาวาสวัดวิเชียรบำรุง องค์กรนะครับเราก็เข้าไปดูด้านในเลยครับ จุดต่อไปผมก็จะพาพี่น้อง มาดูชมวิหารหลังใหม่เป็นวิหารเป็นโบสถ์สองชั้นนะครับของตำบลของวัดวิเชียรบำรุงหรือวัดท่าน้ำนั่นเองนะครับ นี่คือโบสถ์ ของวัดวิเชียรบำรุงวิหารหลังใหม่นะครับที่สร้างทดแทนวิหารหลังเดิม ที่ชำรุดทรุดโทรมไปนะครับ เราก็จะไปเดินดูรอบๆของวิหารหลังนี้กันนะครับ วิหารอุโบสถนะครับอุโบสถ ซึ่งเป็นอุโบสถสองชั้นนะครับ ที่มีความสวยงามอีก หนึ่งนะครับ นี่คืออุโบสถ ของวัดวิเชียรบำรุงหรือวัดท่าน้ำบ้านเรานะครับ ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องเดินมาถึง อุโบสถหลังเก่า ที่ชำรุดทรุดโทรม ไปแล้วทำขึ้นมาใหม่นะครับ คือ อุโบสถหลวงพ่อเหลือนะครับเราก็จะเดินขึ้นไปดู อุโบสถหลังนี้มีความเสียหายมีเป็นไม้นะครับเมื่อก่อน แล้วเสียหาย ทรุดโทรมตามกาลเวลาทาง พระอาจารย์ เจ้าอาวาส วัดวิเชียรบำรุงหรือวัดท่าน้ำบ้านเราจึงทำการรื้อถอนเกรงว่าจะทำให้ เสียหายแก่ องค์ หลวงพ่อเหลือนะครับที่ประดิษฐานอยู่ อุโบสถหลังนี้ ตอนนี้ก็กำลัง สร้าง อุโบสถเพื่อ นี่คือ หลวงพ่อเหลือนะครับที่เป็นพระ ประธานในอุโบสถ เป็นพระประธานในอุโบสถวัดแห่งนี้เป็นพระที่เก่าแก่ ของ ชาวอำเภอวิเชียรของวัดท่าน้ำบ้านเรานะครับ นี่คือหน้าผมก็คือ หลวงพ่อเหลือนะครับใครมากราบไหว้ชาวบ้าน พูดกันมาว่าจะเหลือกินเหลือใช้ไปทั้งปีนะครับ นี่คือพระ หลวงพ่อเหลือที่ประดิษฐานอยู่ วัดวิเชียรบำรุง วัด หรือวัดท่าน้ำตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียร จังหวัดเพชรบูรณ์บ้านเรานะครับ เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์อีกรูป หนึ่งนะครับของ นี่มีชาวบ้านมากราบไหว้บูชา เมื่อก่อนอุโบสถหลังนี้เป็นไม้ ทาง เจ้าอาวาสวัดวิเชียรบำรุงหรือพระอาจารย์ลอยนะครับ กลัวจะทำให้ องค์พระเสียหายจึงรื้อถอนแล้ว ปลูก อุโบสถหลังใหม่ที่กำลังสร้างขึ้นทดแทน อุโบสถหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมไปนะครับ นี่คือเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญอีกที่หนึ่งของวัดวิเชียรบำรุงหรือวัดท่าน้ำบ้านเรานะครับ หลวงพ่อเหลือนะครับ อุโบสถหลังนี้ก็ยังทำการบูรณะสร้างยังไม่เสร็จนะครับ ด้านหน้าผมนี่คือ ที่ หลวงเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่อยู่คู่วัดคู่นี้รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็จะมีอาคารอยู่รอบๆประมาณ3หลังนะครับ นี่คือแลนด์มาร์คสำคัญอีก ที่หนึ่งของวัดท่าน้ำหรือวัดวิเชียรบำรุงนะครับ วัดวิเชียรบำรุงอย่างที่ผมเล่ามาแล้วนะครับ ก็มี 1สระน้ำวังมัจฉาประตูทางเข้าวัด ท่าน้ำ อุโบสถหลวงพ่อเหลือนะครับ แล้วก็เจ้าแม่กวนอิม วิหาร อดีตเจ้าอาวาส หลวงพ่อเรืองนะครับ ที่ผมเดินพาพี่น้องดูแล้วก็มี พระพุทธสายญาติวิเชียรมิ่ง มงคลที่ผมพาพี่น้อง มากราบไหว้ในคลิปที่ผ่านมา ปลายเท้าท่านก็มีพระใหญ่นะครับ อีกสำคัญหนึ่งหลัง องค์พระพุทธสายญาติก็มี อนุสาวรีย์ สามกษัตริย์คืออนุสาวรีย์ พระนเรศวร พระเอกาทศรสแล้วก็มี พระพี่นางเธอสุพรรณกัลยานะครับ มาขยับมาด้านนี้อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น สำนักงานเจ้าอาวาสพระอาจารย์ลอยเจ้าอาวาส วัดวิเชียรบำรุงหรือวัดท่าน้ำบ้านเรานะครับ นี่คือกุฏิ เจ้าอาวาสวัดวิเชียรบำรุงหรือวัดท่าน้ำบ้านเรานะครับ นี่เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่สำคัญของ ประชาชนชาววิเชียรบุรี ที่มากราบไหว้บูชา วัดในวิเชียรบุรีก็มีหลายวัด เหมือนกันนะครับมีวัดประชานิมิตรนะครับ วัดป่า เลไลทอง วัดในเรืองศรีที่ตั้งอยู่ในตลาดนะครับ แล้วก็มีวัดท่าน้ำอีกหนึ่งวัดนะครับ ที่ตั้งอยู่ในตัวตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบ้านเรานะครับ ก่อนอื่น ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าจะให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ bye bye ครับ ACHILL Channel ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ